แต่งหน้าลุคตาโตเท่าไข่ห่าน งาน Dolly Eye กว้าง1เอเคอร์กันจะสาว แล้วลุคนี้ใช้แป้งพัฟอย่างเดียวเลยนะ งานผิว พอลงโพสต์ไปมีแต่คนถามหา how to จัดให้จ้ะ ลุคนี้เริ่มจากแป้งพัฟเลยจ้ะ ใช่แล้วแป้งพัฟอย่างเดียวเลย CEZANNE ตลับเขียวในตำนาน EX2 ตรงกลางแล้ว
ลงสี
EX3 กรอบๆหน้า ลง Face Glow สีแรกทั่วเปลือกตาแล้วก็สีที่ 2 หัวตาหางตาจะได้แบบนี้คอนซีลเลอร์สีชมพูเจ๊จะใช้ทำเป็น
คอน
dolly eye นะเธอลงในส่วนสว่างก่อนแล้วค่อยเพิ่มเงาปาตาเราโตขึ้นหน้าเราเด็กลงเลยอยากให้ชั้นตามชัดๆก็เลยจะแบ่งชั้นตาด้วยตะข่ายติดชั้นตาของ
ลง เจ๊
Cosluxe ก่อนเด้อแล้วก็ติดขนตา เขียนคิ้วสีอ่อน เราใช้สีเข้มย้ำๆตรงที่ขนคิ้วมันหายไปเธอ กลับมาดูวิธีการแต่งตาแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งลง
เจ๊
shimmer แล้วเจ๊ก็จะลงสีนี้หัวและหางตา เริ่มสร้างเงาของ dolly eye วาดถุงใต้ตาใช้สีที่เข้มขึ้นสร้างเส้น
ทีนี้
liner ที่มันดูคมแล้วก็ลึกขึ้นเธอเจ๊จะเปลี่ยนขนาดของแปรงแต่งหน้าไปเรื่อยๆเด้อเซตถุงใต้ตาด้วยอายแชโดว์สีสว่าง ผสมสีหลักนิดนึงแล้วก็ลง shimmer ตรงกลางถุงใต้ตากรีดอายไลเนอร์แล้วก็ลงงานแก้มของ CEZANNE เหมือนกันเจ๊จะใช้ของ CEZANNE เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเครื่องสำอางของเขามาพักนึงแล้วเพิ่งหยิบเอามาแต่งแล้วบอกเลยแป้ง
เจ๊ได้ แล้ว
CEZANNE กับตัว shimmer ดีมาก ได้ลิปมา 2 อัน Glow Fondue Lip สี01 ก็สวยนะ แต่เจ๊ว่าอยากได้อีกอันนึงก็เลยลง lip primer แล้วก็ลงสี 02 ที่ออกชมพู neutral tone สีแรกมันสี coral ดูกลืนกับ
นะ
makeup ไปนิดนึงพอมาลงสีนี้เอ้า สวย แล้วเจ๊ก็ใช้ฟองน้ำ matte แตะตัว glow face สีชมพูเนี่ยวางบนจุดตามแนวในวิดีโอเลยเธอแล้วก็ได้ลุคนี้มาเลยสวยแบบไม่น่าเชื่อ
แล้ว
ปกติผิวแห้งใช้แป้งพับไม่สวยขนาดนี้นะ แต่ของ CEZANNE ตลับเขียวสวยมาก